ซ่อมด้วย
ซ่อมด้วย
ซ่อมด้วยอ่ะน่าต้องมาเปิดบิลถึงจะได้ราคาครับผมจะบอกไว้ก่อน อันนี้400อันนี้คิดไป390ไปลดให้พี่ก่อน
คืออ่ะ
คาบูอาซี คิดไป390แล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ปรับราคาให้เขาก่อนไอเนี้ย คิดไปหัวละ70ขีดเลย เออคิดไปหัวละ70โอเค โอเคตามนั้นนะเดี๋ยว นี่เดี๋ยวผมเอาเป็นร้านเหรอครับหรือเป็นอะไร หรือทำเอง
จะเริ่ม
ทำเองครับ
เพิ่งเริ่มอันนี้เดี๋ยวผมฝากอันนี้
เพิ่งทำมาให้ซ่อมอะไร
อ๋อถ้าวันหลังเผื่อมาเปิดบิล
ครับ
มันจะได้ราคาเปิดบิลเริ่มต้น5,000ครับ เอาชิ้นนั้นไปก่อน อ๋ออันนี้ไม่เห็นแม็กเลย แม็กแค่ไหนเดี๋ยวมึงมีแม็กปะ
อ๋ออันนี้อันเก่า
เออไม่เป็นไร อันกลับไปก่อน อันใหม่ยังไม่ได้ปริ้นรุ่นใหม่อ่ะแม็กหน่อยมีปะ
นะ
โอเคอ่ะฝากไปอันนี้ฝากไว้ให้นะครับเผื่อมาเปิดบิลก็จะได้ราคาประมาณนี้ลองดูมาก่อนรวมให้ได้5,000นะครับครั้งเดียว
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค
ได้ลูกค้ามาจากนรมไปถึงไปไหวไหมพี่สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคันอะไรก็มาดูได้ครับ
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ ไป นี่ครับลูกค้าก็มาดูยางครับ
ลายดีมกูไล
ดูเลย ไดดีม699ป่ะ